สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาชมเป็น Fortuner Leader G นะครับผม คันนี้ก็เช่นเคยนะครับ อัปเกรดนะครับ ชุดแต่ง GR Sport รอบคันนะครับผม นี่ครับ เพิ่งแต่งเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาชมคันคันนี้นะครับ ว่าคันนี้แต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ นี่ครับ เริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าที่อัปเกรดมาอย่างแรกก็คือจะเป็นไฟหน้านะครับ เป็นของตัวท็อปนะครับผม นี่ครับ ไฟหน้าก้างปลานะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมเปลี่ยนตัวโลโก้แก้วด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ผมให้เหมือนกับตัว GR Sport นะฮะ ติดฟอนต์ตัวอักษรคำว่า Fortuner นะครับ สีดำเงาแบบนูนแบบนี้เลยนะฮะ นี่เลยครับ พร้อมกับชุดแต่ง GR Sport ด้านหน้านะครับ มีกรอบไฟตัดหมอก ช่องลมลิ้นหน้าแล้วก็คางครับให้ให้เป็นแบบสีดำนะครับผม คันนี้ก็คอนเซปต์ดำตัดกับสีขาวนะครับผม เน้นดุๆเข้มๆแบบนี้เลยนะฮะครับ แล้วก็ส่วนด้านข้างนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะฮะ ลายก็เป็นลายประมาณนี้เลยนะครับ เข้มๆดุๆนะฮะ นี่แม็กเดิมเขาจะเป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ อันนี้อัปเกรดเป็น ยี่สิบ นิ้วเนาะ แล้วก็ส่วนหลังคานะครับ คันนี้ก็เลือกเป็นทำสีแบบ อ่า คันนี้เลือกเป็นรับหลังคาดำนะครับผม ถ้าใครต้องการทำสีก็สามารถจัดให้ได้เหมือนกันนะฮะ ก็แล้วแต่โจทย์ของลูกค้าเลยนะครับ ว่าต้องการให้เราแต่งสไตล์ไหนแบบไหนให้ลูกค้านะครับ นี่ครับ มีติดตั้งชุดกันรอยแบบ Kevlar นะครับผม นี่ แล้วก็เส้นกระจกขอบโครเมียมนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถเนาะ นี่ ติดไปเนี่ยทำให้รถดูสวยดูดูมีมิติขึ้นนะครับผม เป็นไง คันนี้ลูกค้าไม่ได้โหลดนะครับ เลือกเป็นช่วงล่างช่วงช่วงล่างเดิมจากโรงงานเลยนะฮะ ส่วนด้านท้ายก็จะมีชุด diffuser หลัง GR Sport นะครับ เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีตัวอักษรคำว่า GR Sport นะครับผม นี่ เราอัปเกรดชุดแต่ง GR ก็ต้องมีตัวโลโก้ GR ด้วยนะฮะ โลโก้แก้วด้านหลังนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้ก็จะมีการติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าเป็นเช่นกันนะครับผม ส่วนมากผมแนะนำไปเลยนะครับ ใครที่ซื้อตัว G เนาะติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าไปเลยนะฮะ จบๆนะครับผม ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับ เตะได้เอ่อมีสี่แบบสี่วิธีในการใช้งานนะครับ เป็นแบบเตะก็ได้นะครับ แบบเปิดจากฝาท้ายไฟฟ้านะครับ จะมีปุ่มกดให้เนาะ กดจากรีโมทนะครับผมหรือว่าจะไปกดที่ ปุ่มนะครับ ที่เราทำเสริมลูกค้าไปนะครับ ก็คือจะเป็นปุ่มใต้พวงมาลัยตรงนี้นะฮะ นี่ ตรงระหว่างหัวเข่านี่ครับ นี่ครับ จะเป็นปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับผม ส่วนปุ่มตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่ม ปรับไฟหน้านะครับความสูงต่ำเนาะ นี่สำหรับที่ ลูกค้าที่อัปเกรดไฟหน้ากับเราไปนะครับ ก็สามารถใช้ปุ่มชดเชยตรงนี้ได้ได้นะครับ เผื่อว่าไฟมันสูงมันต่ำไปเราเราก็สามารถปรับ ได้นะครับผม นี่ครับ ส่วนคันนี้ที่อัปเกรดมาอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นนี่ครับ ชุดที่ชาร์จแบบไร้สายนะครับ ผมสำหรับ มือถือนะครับที่รองรับแบบชาร์จไร้สายเนาะนี่ครับ นี้เราติดตั้งของศูนย์ไปให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนภายในรุ่น G ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ฟังก์ชันเนี่ยก็ถือว่าครบมากๆนะครับ มีปุ่มควบคุม multifunction นะครับ มีเอ่อตัว Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับผมนี่จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ มีบวกมีลบให้เนาะ ส่วนเกียร์นะครับก็เป็นสไตล์ของแบรนด์เรานะครับ เป็นขั้นบันไดแบบนี้เลยนะฮะ แอร์เป็นแอร์เอ่อออโต้แยกอิสระซ้ายขวาเนาะ เบาะหนังเป็นสีดำนะครับสำหรับรุ่น G นะครับ พร้อมเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผม ครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบคันกันก่อนนะครับ ครับ สวยๆนะครับผม สีขาวตัดกับสีดำนะครับ ครับ โอเคครับ ถ้าใครสนใจนะครับสำหรับ Leader G นะครับ อัปเกรดชุดแต่ง จี อาร์ หล่อๆแบบนี้นะครับ ผมจัดโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ค่างวดก็ผ่อนสบายๆนะครับ ถ้าเป็นสีสีบรอนซ์เงินสีดำประมาณนี้ก็จะผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าบาทเนาะ ถ้าเป็นสีขาวมงก็จะอาจจะผ่อนเดือนละประมาณ สองหมื่นเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับผมนี่ครับ เราก็จะชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านไหนต้องการดาวมากกว่านี้หรือว่าต้องการดาวน้อยกว่านี้นะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามผมได้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม